ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลัง
เดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมสังเกตได้อะสองคนเนี้ยไม่รู้จะมีคนบอกนะนอกเหนือจากทั้งคู่น่าจะเหมือนกันแล้วนะ ทรงผมก็คล้ายๆกันอีกด้วยคือเป็นคนที่ที่ผมเต็มทั้งคู่อ่ะเพราะปกติเวลามากันคู่เงี้ยคนนึงอาจจะบางกว่าคนนึงหนา
ใช่ อืม
แต่ทั้งคู่เป็นคนที่ผมเต็มทั้งคู่อ่ะ
ผมเต็ม
และผมมั่นใจว่าทางบ้านอยากจะรู้ว่าเคล็ดลับในการผมเต็มขนาดเนี้ยทำยังไงถามเอเอดีกว่า
ค่ะ
ผมอย่างอื่นก็เต็มนะฮะ
ฮะ
ฮะ
<laughs> ล้อเล่น
อะไรนะ
อะไรนะ
เคราไงเคราเครา
ฮะ
ข่าวข่าวข่าว
เคราก็
อ๋ออ๋อโอเค
ข่าว
เต็ม
อืม
เออ
แกลงสคริปต์ก่อนสิพี่ได้เข้าใจ อ่ะเล่าพี่ฟังได้ทำยังไง
ค่ะ
เรามีตัวช่วยที่ดีครับ
อืม
เรามีตัวช่วยที่ดีต้องต้องบอกก่อนเลยว่า เราเป็นผู้ชายนะครับคือ มันหัวมันล้านง่ายมากอ่ะ
จริงแล้วยิ่งอยู่ในวงการบันเทิงนะเราจะโดนผลิตภัณฑ์กับว่าความ
ใช่
ใช่
ร้อนเยอะมากเลย
แล้วแบบสามสิบอะตั้งแต่อายุผมสามสิบอะผมผมเริ่มบางเริ่มไปเริ่มเริ่มไปหมดแล้วคือ
ใช่
แต่วันนี้ไม่บางนะ
โหผมใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะมากผมหาแบบมาเยอะมากหาทั้งเซรั่มเราเนอะหาทั้งเซรั่มหาทั้งแบบโอ้โหอะไรมาใส่หัวเยอะมากแล้วผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบเซรั่มใส่ผมเลยเพราะว่า
อืม
ค่ะ
มันมันมันบางทีมันกัดหนังศีรษะเราบางทีมันคันบางที
อืมเจ็บมันแสบใช่ไหม
มันบางที
ร่วง อืม
บางทีมันแสบแล้วมันยิ่งร่วง
อืม
อืม
มันยิ่งร่วงแล้วบางทีแชมพูก็ ก็บางทีก็แสบบางทีก็อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ผม
ค่ะ
คือคือ
ผมจะใช้อ่อนๆ
ค่ะคือ
พวกแชมพู
คือถ้าสังเกตนะพี่พี่เค พี่ คือพี่เอเนี่ยจะไว้ผมยาวมานานมากแล้ว
มาก
คือเมื่อก่อนเขาสั้น แล้วพอเขาไว้ยาวเนี่ยเขารักผมเขามาก เขาจะไปแบบทำอะไรที่เม้นบำรุงดัดอะไรตลอดเวลามากมากกว่าฟางอีกนะคะ ทีนี้พอนานๆไปอ่ะดัดเอยอะไรเอยมันร่วง มันร่วงเยอะมากเลย เราแล้วพอบอกว่าพี่เอหรือพี่จะตัดสั้นไหมเขาบอกไม่พี่ไม่ตัดสั้นพี่ชอบทรงนี้คือ undercut ข้างข้างใต้
ค่ะ
แล้วข้างบนเป็นยาว
อืม
เพราะฉะนั้นผมมันจะสวยเนี่ยมันต้องหนาพี่ไม่งั้นมันดู
อ่ะจริง
หลอมแหลมมันจะดูหลอมแหลม
อันนี้เรื่องจริง
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยเนี่ยเจอเจอตัวนี้เจอเจอ
แล้วตัวตัว
อ๋องั้น
ตัว
ตัวนี้
ฟางล่ะ
งั้นแสดงว่านี่เดี๋ยวก่อน
สิบเอ็ดเอ็กซ์
product ชื่อ สิบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ หรือ สิบเอ็ด เอ็กซ์
สิบเอ็ด เอ็กซ์ค่ะ
สิบเอ็ดเอ็กซ์
สิบเอ็ดเอ็กซ์ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือ A ใช้เองหรือว่าฟางใช้ด้วย
ฟังใช้ก่อน
อ๋อ
อ๋อฟางก็แต่ไม่แต่ว่า
ใช่แล้วแล้วผมแล้วผมแอบแอบเอาของแอบเอาของมันมา
ค่ะ
แต่ผมของฟางเนี่ยหนาอยู่แล้วนะ
ใช้
คือฟางเป็นคนผมหนาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครแบบติดตามฟางนะพี่ก่อนหน้านี้ฟางกัดสีตลอดค่ะจะเห็นว่าฟางจะเป็นสีทอง สีชมพู สีอะไรคือฟางจะกัดแล้วกัดครั้งนึงเนี่ยฟางกัดสี่รอบห้ารอบ
อืม
ทำสีพอโคนดำปุ๊บกัดใหม่สี่รอบห้ารอบทำสี
อืม อืม
ครับ
แล้วผมมันแข็งมาก ผมมันแข็งมาก จนทุกคนบอกว่ามันเป็นไม้กวาดอะพี่จะตัดยังไงก็ไม่ไม่ได้ แต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยเราต้องหยุดการทำสีผมก่อนแล้วเราต้องหาจุดบำรุง เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาตัวช่วยที่แบบอยากได้เร็วๆอะค่ะพี่ก็เลยอยากอยากได้ที่เป็นวิตามินบำรุงแล้ว
อ๋อก็เลยมา
อ๋
กิน
จบที่ สิบเอ็ด
อ
เอ็กซ์ อันนี้
ใช่
งั้นบอก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางบ้านซิว่าใน สิบเอ็ด เอ็กซ์ เนี่ยในแต่ละเม็ดเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
คือ สิบเอ็ด เอ็กซ์ เนี่ยที่ชื่อ สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะคะ เพราะว่ามีสารสกัด สิบเอ็ดชนิด
สิบเอ็ดอย่าง
อืม
ซึ่งเป็นวิตามินหมดเลย
คือไม่ต้องต้องต้องบอกทางบ้านอย่างนี้ก่อนคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากและดีมากสำหรับ
ค่ะ
สิบเอ็ด เอ็กซ์ คือแบบคือเป็นผลิตภัณฑ์เดียวเลยนะครับที่ผมกินแล้วเนี่ยคือ ลูกผมมันขึ้นอ่ะ
มันขึ้น
ลูกผมมันขึ้นอย่างอื่นอย่างอื่นอ่ะผลิตภัณฑ์อื่นมันไม่ขึ้น
อืมอืม อืม
แล้วมันขึ้นเร็วมาก
อืม
คือมันขึ้นเร็วมาก
อืม ค่ะ
คือสำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวนะคือสองอาทิตย์เห็นผลละ
รอ
จริงครับสองอาทิตย์เห็นผล
แต่ส่วนตัวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าใช้วิจารณญาณในการชมนะ
ใช่
ค่ะ
แต่สำหรับของเอเองนี่คือสองอาทิตย์ขึ้น
ของ ของผมอันนี้คือสำหรับผมเลยนะครับ
ใช่
จริงเหรอ
เพราะที่ผมที่ผมอยากใช้เขาอะเพราะว่า
มันมันดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ดีอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่พวกเรามีปัญหาเหมือนกันนี่ชมพู่ก็เริ่มบางละ
ใช่พี่คือ
ฮะ
โอ้
ฟางอะผมผมมันจะเริ่มบางแล้วเรารู้สึกว่าผมบางมันมันไม่สวยมันเสียบุคลิกแล้วเรา
ใช่
ไม่
รู้สึกว่าไม่แล้วเราจะบำรุงผมเราให้ยาวก็ก็ก็กินตัวนี้เลยคือฟางรู้สึกว่าฟางกินไปประมาณสามสัปดาห์นี้คือรู้เรื่องเลย
อ่ะแล้วฟังฟังทานยังไง
ดูเรื่อง
ฟางทานวันละประมาณช่วงแรกฟางทานสองแคปซูลเลยค่ะวันละสองสอง
อ่า
สองแคปซูลผมก็สอง
แคปซูล
ก็คือเช้าเย็นหรือว่าหนึ่งรอบสองแคปซูล
แคปซูล
ฟางทานเช้าเย็นหลัง
และ
อ๋อ
อาหาร
เอทานไงตอนนั้น
ผมสองแคปซูลผมซัดสองนะครับ
สอง
ขึ้นเลย
เพราะว่าเพราะเราเสียมากเราเสียมาก
ขึ้นเลย
ต้องกินตอนเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารก่อนอาหาร
เราเสียมากจริง
เช้าเย็น
ๆค่ะ
อ๋อเหรอ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองง่าย
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้
มาก
ทีนี้อยากรู้แล้วล่ะไอ้ไอ้สารสกัดข้างในที่บอกสิบเอ็ดอย่างเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้บอกเลยมีอะไรบ้างนะ
แล้ว ใช่ค่ะอย่างเช่นนะคะมีพวกไบโอตินไบ
ครับ
อืม
โอตินนี่ถ้าสาสายผมจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวที่ช่วย
เร่งผม
เร่งผมป้องกันหนังศีรษะล้านด้วยนะคะแล้วก็มีพวกวิตามินไม่ว่าจะเป็นมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E นะคะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะไอตัวที่เป็นตัว zinc ตัว zinc นี่ก็สำคัญกับผมเหมือนกันตัว
ใช่ค่ะ
zinc นี่เป็นแร่ธาตุที่ต้องบำรุงผมคือถ้าถ้าจะไปกินตามอาหารไม่พอแล้วอีกอย่างหนึ่งของ สิบเอ็ด เอ็กซ์ นี่คือสารสารสกัดเขาเนี่ยนำเข้าจาก ยู เอส เอ
ค่ะ
อเมริกากับเยอรมัน เพราะ
เนี่ย
อืม
ฉะนั้นคือสารสกัดมันปังมากเราเราได้เลย
ตอนนี้ทางบ้านบอกแล้วนะว่าว่าอยากรู้ว่าสารสกัดเพราะว่า
คือคือจริงๆแล้ว
เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง
ตอนนี้ดีกว่า
คือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าส่วนตัวผมอะผมไม่เคยสนใจเรื่องสารสกัดอะไรเลย
อ่าชายผู้ชายไม่ชอบใส่ใจ
แค่แค่มันขึ้นคือจบ
อ่าสิ่งที่คุณ
ค่ะ
ผมขึ้นคือจบจริงๆ
ได้นะ ไบโอติน
ไบโอติน
สิ่งที่คุณได้นะคือไบโอตินนะมี
ครับ
ค่ะ
โพแทสเซียมไอโอไดด์มี zinc amino acid นะ
ครับ
ค่ะ
มีวิตามิน A เอาไปอีกมี
นะ วิตามิน
วิตามิน B
บี
บี
วิตามิน E วิตามินดี
อี
สามเยอะมากวิตามิน บี ห้า บี หก
บี หก
บี เก้า บี สิบสองโอ้
โอ้โห
ค่ะ
เต็มขนาดเนี้ย
ดีขนาดนี้เนี่ยแพงไหมคะคุณ
ไม่แพงค่ะพี่ไม่แพงไม่แพง
อืม
ไม่แพงเลย
มานี่ต้องไม่แพง
มามามาคุยแซ่บโชว์ทางบ้านอยากได้ห้ามแพ้ถ้าแพงตีเลยนะ
ไม่แพงเลย
เอาขอโปรโมชั่นดีที่สุดให้กับแฟนรายการคุยแซ่บโชว์หน่อย
<laughs> ได้ค่ะวันนี้นะคะโปรนะคะเห็นนะคะว่า ซื้อสามชิ้นนะคะฟรีถึงแปดอย่างวันนี้
ยังไงอ่ะ
โอ้
สามชิ้นนะคะคือปกติอ่ะแถมก็ที่อื่นก็มีแถมแต่วันนี้นะทั้งหมดทั้งเซ็ตนะคะแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
ถูกมากมาก
ถูกมากแต่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
ครับ
บาทคุณจะได้อะไรบ้างนะคะคุณจะได้ สิบเอ็ด เอ็กซ์ สามกระปุก
อ่า
แถมสองกระปุก
อ่า
สองกระปุกไซส์นี้เลยนะคะ
ค่ะ
สองกระปุกไซส์นี้เลยแล้วก็แถม
แถมอีกนะครับแถมอีกสองกระปุกนะ
แถมเป็น
แป้งพับ
แป้งพับ
แป้ง
แป้งพับนะคะสอง
ได้แป้งพับอีกด้วย
ได้
แป้ง
โอ้
แป้งพับ
พับสอง
อ่า
ด้วย
ตลับแป้งพับ Envy Powder สองตลับนะคะแล้วก็ยังมีสบู่เหลวล้างมืออีกสองขวด
ครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วไม่พอมีผ้าห่มนาโนผืนใหญ่
ผ้าห่มนาโนอีกหนึ่งผืน
อ่า
แถมไปอีก
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คือทุกคนที่โทรมาตอนนี้ได้เลยใช่ไหมแต่แต่พี่สังเกตเห็นทำไมเอาพระราหูมา
ได้เลย นี่ค่ะพระราหูคืออย่างที่บอกว่าว่าพอพอเราเดินทางเข้ามาทางนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปมาหลายที่พระราหูกะลาตาเดียวอันนี้เป็นเป็นพระราหูเนี่ยเป็นอันที่ฟางกับพี่เอเนี่ยบูชาท่านอยู่แล้วนับถือท่านอยู่แล้วเพราะว่าเราเรียกว่าวงการเราเนาะเป็นแสงและเงาแล้วท่านนำโชคนำลาภมาให้นะคะทีนี้เนี่ย
นับถือมาก
พระราหูเนี่ยนะคะจะมีแค่เก้าสิบเก้าชิ้น
อ้าว
สำหรับเก้าสิบ
อ๋อ
เก้าสิบเก้า
เก้าท่านแรก
เอาเห
ท่าน
เท่านั้น
รอ
ที่ฟางอยากจะ แบบถือว่าเป็นเป็นสิริมงคลเป็นพรใครที่ได้ไปก็คือขอพรกับท่านนะคะก็รู้สึกว่าจะทำให้แบบชีวิตดีขึ้นแล้ว
อ่า
ดีขึ้นจริง
ท่านก็เป็นแสงและเงา นะคะอันนี้มีเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าท่าน
อ๋อเฉพาะเก้าสิบเอางี้ชมพู่
รายการนี้
ชมพู่อ่านโปรไฟล์อีกหนึ่งรอบสิ
อยากได้พระราหูจองจองที่หนึ่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวนะอ่านโปรก่อน คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะถ้าซื้อนะในราคาแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองได้อะไรไปบ้างได้ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ไปนะคะสามกระปุกแถมไปเลยอีกสองกระปุกแถมแป้งพับอีกสอง
เป็นห้า
สองกับ
เป็น
สอง
แล้วก็แถมสบู่
เจ็ด
สบู่
ล้างมืออีกสองแถมผ้าผ้าห่มอีกหนึ่ง
เป็นเก้า
หนึ่ง
สิบ
แล้วก็แถมเนี่ยพระราหูอีกหนึ่ง
สำหรับเก้าสิบเก้าท่านแรกนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พระราหูเก้าสิบเก้าท่านแรกที่โทรมาในรายการนี้นะคะ
อุ้ย
เท่านั้นนะครับ
ค่ะ รีบโทรเลยนะคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก ห้า นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก ห้า หรือว่า ไลน์ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ หรือถ่ายรูปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ง่ายที่สุดเลยคุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ Code นะคะหรือถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้มีแค่เก้าสิบเก้าสายที่จะได้พระราหูนะต้องบอกเลยว่าเป็นของมูเตลูที่หลาย
ใช่
บอกเลยไม่พี่บอกเลยมีแค่เก้าสิบแปดสายเพราะชมพู่จะเอาอันนี้แล้ว
คนอยากได้ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอันหนึ่งละ
เอ
แล้วแล้วไม่พอไม่พอความเจ๋งของเขาคือมากกว่านั้น
ว่า
ค่ะ
เขารับประกันเลยผมไม่ขึ้นคืนเงินหมด
เอาอย่าง
อ่า
อ่าใช่ใช่
นี้ เซตเนี้ยห้ากระปุกเนี่ยทานได้กี่เดือน
ห้าเดือน
ห้ากระปุกครับห้าเดือน
ห้าเดือนห้าเดือนนะคะ
โอ้โหกินกันยาวเลยอะ
รีบโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก ห้า นะคะหรือ ไลน์ แอดนะคะ แอท วี อาร์ สอง สี่ นะคะเก้าสิบเก้าท่านนะคะที่จะได้พระราหูนะคะโทรเลย
จริงๆขึ้นจริงๆเนี่ยแบบแบบแบบผมเล็กๆแบบขึ้น
ชมพู่พี่ไม่รู้นะขึ้นไม่ขึ้นแต่ตอนเนี้ยพี่หยิบมาสองเม็ดแล้ว
นี่ไงนี่ไงโอ้หลายคนอยากดูแลตัวเองจริงๆแล้ววันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราด้วยนะคะคุณฟางคุณเอเอ
ขอบคุณนะฟางขอบคุณเอมากน่ารัก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่
มาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แคร์ขอบคุณพี่ชมพู่ค่ะ
อ้าวชมพู่
ขอบคุณมากครับ
จ้า
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับ